ที่ผ่านมาเขาแคร์คุณบ้างไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะคะ จะบอกอะไรกับเราได้บ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ มาดูสถานการณ์ในปัจจุบันกันก่อนนะคะ พลังงานของคนเกิดวันศุกร์ พลังงานของคนเกิดวันเสาร์ พลังงานของคนที่เกิดในราศีเมถุน คนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็คนธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร ดูจากพลังงานของไพ่แล้ว สถานการณ์ในความสัมพันธ์ คุณสองคนมีความเป็นคู่กัน หรือบางคนแต่งงานกันแล้ว บางคนเป็นแฟนกัน คือสถานะความสัมพันธ์นั้นชัดเจน ทุกคนต่างรับรู้ว่าคุณสองคนนั้นคบกันอยู่ แต่ทีนี้นะคะ ก็ดูเหมือนว่ามีความเป็นตัวเองขึ้นมาจากหน้าไพ่ เพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้นมาเป็นราชินีถือดาบนะคะ หนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้เอาแต่ใจตัวเอง หนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้ไม่แคร์อีกคนหนึ่ง จึงทำให้ในบางครั้งเนี่ยความสัมพันธ์ดูอึดอัด ความสัมพันธ์ดูเหมือนไม่แคร์กันไม่สนใจกันนะคะ แล้วก็ทำให้ความเป็นครอบครัวสั่นคลอน ความเป็นแฟนกันก็ไม่เหมือนเดิม ทุกอย่างแปรเปลี่ยนไปหมดนะคะ เคยรักกันก็เหมือนจะไม่รักกันเหมือนเดิม เคยชอบกันก็เหมือนจะไม่ชอบกันเหมือนเดิม เคยอยากจะมีกันก็เหมือนไม่อยากมีกันและกันเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราเนี่ยสถานการณ์จากไพ่ตอนนี้คือเหมือนกับว่าแยกกันอยู่ คุยกันน้อยลง ดูแลกันน้อยลงจากที่เห็นนะคะ ในความสัมพันธ์มีหนึ่งคนที่ใจดีชอบดูแลชอบเอาใจใส่ อีกคนนึงค่อนข้างจะนิ่งแล้วก็เงียบ เห็นแบบนี้นะจากหน้าไพ่ อ่ะ แล้วมาดูซิว่าที่ผ่านมานะคะ คนคนนี้นะเขาแคร์คุณบ้างไหม อย่าลืมว่าเป็นพลังงานรวมนะคะ เขาแคร์คุณบ้างไหม อืม เอาจริงๆเขาก็แคร์คุณอยู่นะเนี่ย ราชินีถือไม้นะคะ แล้วมาเจอกับหกเหรียญ ที่สำคัญมีเจ็ดไม้ขึ้นมาด้วย แสดงว่าตัวของเขาเองนั้นก็มีความแคร์คุณ มีความรู้สึกว่าอยากจะมีคุณ อยากจะให้คุณนั้นได้อยู่ในชีวิตของกันและกัน อยากที่จะให้เรานั้นได้มีโอกาสหรือนะคะ อยู่ในจุดที่เราสามารถจะมองเห็นทุกๆอย่างในความสัมพันธ์ ที่ทำให้เราสามารถที่จะประคับประคองซึ่งกันและกัน แต่ที่ผ่านมาน่าจะมีปัญหาเรื่องของการงานการเงิน ที่ทำให้คุณสองคนน่ะมีประเด็นกันมีปัญหากัน บีไม่เห็นปัญหามือที่สามในเรื่องของชู้สาว <coughs> หรือครอบครัว แต่จากหน้าไพ่เนี่ยเป็นปัญหาในเรื่องของการงานการเงิน ระยะทางความห่างไกลเวลาที่ไม่ค่อยมีให้กัน ถ้าจากหน้าไพ่น่ะเห็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยพลังงานแบบนี้เนี่ยจึงเป็นพลังงานที่มันบ่งบอกว่าตัวของเขาเองจริงๆแล้วก็มีความแคร์คุณอยู่ แต่เขานั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออก ไม่หวาน ไม่โรแมนติก คุณน่ะน่าจะเป็นคนที่หวานและก็โรแมนติก ชอบดูแลชอบเอาใจใส่ เขาอะน่าจะเป็นคนนิ่งๆ ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้นะคะ มันเลยทำให้สถานการณ์ในความสัมพันธ์น่ะดูเหมือนกับว่าไปกันได้ค่อนข้างยาก แต่ไพ่น่ะก็บอกว่าที่ผ่านมานะเขาแคร์คุณนะ ไม่ใช่ไม่แคร์นะคะ จริงๆด้วยนะคะ ตัวของเขาเองนั้นแคร์คุณค่ะนะ ไม่ใช่ไม่แคร์นะ ต่อให้นะคะสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยให้ความสัมพันธ์นั้นมันราบรื่น แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือเขาก็ยังมองว่าคุณนั้นก็ยังคงเป็นคนที่สำคัญของใจของเขาอยู่นะคะ ถ้าตอนนี้คุยกันน้อยไม่ค่อยได้คุยกัน ก็ดูเหมือนว่าในอนาคตนะคะก็น่าจะมีการได้กลับมาหากันมาพูดมาคุยกันมาเจรจากันมาอยู่กันในชีวิตนะคะ พี่ไพ่บอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยไม่ต้องกังวลถ้าตอนนี้คุณไกลกัน พอไพ่ก็ยังขึ้นมาว่าช่วยเหลืออุปถัมภ์ซึ่งกันและกัน ทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ โอเค นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะ สวัสดีค่ะ